อัปเดตข่าวสาร ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข่าวสารมาตรการวันนี้มีสองเรื่องด้วยกันนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องสำคัญเนื่องจากว่าตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ สี่ วันเท่านั้น สำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่า ย้ำนะคะว่าเป็นบัตรใบเก่า ที่เป็นตัวบัตรสวัสดิการที่เรามีการลงทะเบียนกันตั้งแต่ปี หกสิบ หกสิบเอ็ด และใช้กันมาตลอดจนถึงปีที่แล้ว ก็มีการยกเลิกบัตรใบเก่าไป เปลี่ยนมาใช้สวัสดิการรอบใหม่ โดยการใช้บัตรประชาชน ทางช่องกำลังพูดถึงคนที่มีบัตรใบเก่าทุกคนนะคะ ตัวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านี้จริงๆแล้วจะยังมีเงินบางส่วนที่บางท่านอาจยังไม่ได้ไปตรวจสอบ แต่บางท่านก็อาจจะใช้ไปหมดแล้ว หรือเรียกว่า e-money เมื่อก่อนนะคะ เราไปกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยได้เงิน e-money เมื่อก่อนเราจะได้รับเงินต่างๆ ที่เป็นเงิน e-money ไม่ว่าจะเป็นเงินค่าน้ำค่าไฟ หรือสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่า หรือแม้กระทั่งเงินพิเศษต่างๆ สำหรับเงินผู้สูงอายุหรือเงินพิเศษต่างๆ ซึ่งเงินเหล่านี้เดิมเป็นเงินที่สามารถเอาบัตรใบเก่าไปกดเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยได้ แล้วจริงๆก็เอาไปรูดกับร้านค้าธงฟ้าได้ ซึ่งเงินในส่วนนี้จริงๆแล้วก็ยังสามารถกดเอามาใช้ได้อยู่ เนื่องแต่ว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วที่เงินที่เป็นเงิน e-money ในบัตรใบเก่าจะสามารถใช้ได้ ใช้ได้ถึงแค่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้เท่านั้น วิธีตรวจสอบเงิน e-money คงเหลือในบัตรใบเก่านั้นทำได้สองวิธีด้วยกัน วิธีแรกไปตรวจสอบยอดเงินคงเหลือกับตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทย นำบัตรใบเก่าไปใส่ตู้ เอ ที เอ็ม และกดตรวจสอบยอดเงินก็จะเห็นว่าท่านมียอดเงินคงเหลืออยู่หรือไม่ ถ้าหากว่ามียอดเงินคงเหลืออยู่แล้วสามารถกดได้เป็นยอดที่เต็ม หนึ่งร้อย บาท ท่านก็สามารถกดออกมาใช้ได้เลย แต่ถ้ายอดไม่ถึง หนึ่งร้อย สามารถนำบัตรไปใช้กับทางร้านที่ยังรับชำระจากบัตรใบเก่าได้ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะก็เอาไปตรวจสอบกับร้านธงฟ้าว่าท่านมียอดคงเหลืออยู่เท่าไหร่ แต่ก็มีหลายๆร้านนะคะที่ยังไม่ได้รับชำระของบัตรใบเก่าแล้ว เนื่องจากมีการอัปเดตระบบใหม่ก็ต้องขอแจ้งว่าเป็นแบบนั้นจริงๆ เพราะหลายๆร้านอัปเดตระบบใหม่เลยไม่สามารถใช้ได้ แต่ก็ยังมีบางร้านนะคะที่ยังสามารถใช้ได้อยู่ พ่อแม่พี่น้องก็ลองไปตรวจสอบกันดูนะคะ ว่าเงินของท่านคงเหลืออยู่หรือไม่ ถ้ายังเหลืออยู่รีบไปใช้ก่อน ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ ก่อนที่บัตรจะหมดอายุค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ